ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีครับ เอาละ ก็จะไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ เราจะมาเริ่มใช้สคริปต์กันเลยนะครับ ก็จะจะโชว์ให้ดูก่อนนะครับผมว่าตัวสคริปต์ตัวเนี้ยมันทำหน้าที่อะไรนะครับ โอเค เราไปเริ่มกันเลยนะครับผม แปรบเขาให้ อ่า จะบอกไว้ก่อนนะครับผม ก่อนอื่นเลยเราต้องมีตัว spin นะครับผม อยู่ใน ไอ ดี ก่อนไม่ว่าจะกี่ spin ก็ได้นะครับผม แต่ขอแนะนำเป็น แปดสิบ spin นะครับ เพราะว่าตอนที่ แปดสิบ spin เนี่ย มันจะมีตัวการันตี อ่า rarity นะครับผม ซึ่งไม่รู้ว่า rarity จริงหรือเปล่านะครับ แต่ก็แนะนำให้มี แปดสิบ spin เอาไว้นะครับ ซึ่งเราก็ใส่โค้ดใหม่ไปนั่นแหละนะครับ ที่มันเพิ่งได้มา สองสามร้อย นั่นนะสองร้อย กว่าๆนะครับ ใส่ไปแล้วก็ใช้ตัวสคริปต์สคริปต์ตัวนี้นะครับ หนึ่งที่เราต้องเตรียมนะครับผม เราต้องอ่าไปอ่าถ้าเป็นของ Synapse X นะครับผม เราต้องไปที่ตัว hack ของ Snap Snap X นะครับผม ก็คือตัวนี้ อ่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว hack ของ Snap X นะครับ ให้เราไปที่ Auto Execute นะครับผม แล้วก็ใส่ตัว script Infinity Spin ลงไปนะครับ โอเค เราก็รันขึ้นมาก่อนอันดับแรกนะครับผม พอรันมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้ไปดูที่ Bloodline นะครับ ก็คือมันจะถ้าหากว่าเรามีแค่ สอง ช่อง เราก็เลือกแค่ สอง สล็อตนะครับ ก็จะเป็นตัวสล็อต อ่า ก่อนอื่นเราเลือกที่ Spin Type ก่อนนะครับผม ให้เป็นตัวเกณฑ์ไค แล้วก็ไปเลือกที่สล็อตหนึ่งกับสล็อตสองนะครับ อ่า โอเค พอเลือกเสร็จแล้วนะครับ เราก็เลือกเลยนะครับผมว่าเราอยากจะได้เป็น เป็นเนตอะไรนะครับ ซึ่งอันนี้ผมจะเอาเป็นเนตใหม่นะ ซึ่งเนตใหม่ก็ชื่อว่าโอบิ โอบิโตะป่ะ เนี่ย โอบิโตะชาลินกันมะใช่ไหม เดี๋ยวเราไปดูชื่อกันก่อนนะครับ ใน Ability Back โอบิ เลนโกเลนเกนโกคุนะครับผมเป็นอ่าอันใหม่นะครับ ซึ่งอันนี้อยู่ไหนวะเนี่ยโอบิเลนโกคุเห็นไหม ก็คือเราล็อกไว้นะครับผม ซึ่งวิธีการทำงานของมันเนี่ยนะครับ ก็คือเรากดแค่นี้เลยนะครับผมเลือกไว้แค่นี้ แล้วเราก็กดที่คำว่า auto spin นะครับ วิธีการทำงานมันเนี่ยมันจะสุ่มให้เราเห็นไหมเนี่ยมันสุ่มแล้วเห็นปะพอ spin เราหมดใช่ไหมครับ มันจะทำการ hop server พอมัน hop server เสร็จเนี่ย มันจะไม่บันทึกข้อมูลถ้าหากว่าเราไม่ได้เนตที่เราต้องการนะครับ ซึ่งมันจะไม่บันทึกข้อมูลนะครับ ก็คือการย้อนเวลานั่นแหละนะครับผม ซึ่งพอย้อนเวลาเสร็จปุ๊บ spin เราก็ถูกกลับมาเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็สุ่มจนกว่าจะได้ได้ตัวอ่าตัวที่เราต้องการก็คือเนตที่เราล็อกไว้นะครับ ซึ่งพอเราได้ปุ๊บ ตัวโปรแกรมสคริปต์เนี่ยก็จะหยุดหยุด run ทันที ก็คือหยุดอยู่ตรงนั้นทันที อ่ะเนี่ยเดี๋ยวสู่ spin ปุ๊บ เห็นปะมันจะ hop เลยนะครับ อ่าเนี่ยมันกำลังโหลดเห็นไหม อ่ากำลังโหลดอยู่นะครับ รอโหลดก่อนนะ คือตะกี้เราเริ่มที่เจ็ด spin นะครับผม เพราะเรามีอยู่แค่เจ็ด spin นะครับ อ่ารอมันโหลด นะครับ นี่เห็นปะเนี่ยตอนเนี้ย อ่า start ห้า spin โอเค โอเคห้า spin ก็ได้ อ่ะ โอเค ตอนนี้มันมันสุ่มไปแล้วนะครับผม เริ่มสุ่มแล้วสุ่มเห็นปะเริ่ม
Welcome back to Shindo.
สุ่มแล้ว
It's time to grind.
spin หนึ่ง spin ศูนย์เงี้ย เห็นปะเริ่มสุ่มแล้ว ก็คือเนี่ยถ้าเราไม่ได้ปุ๊บมัน ก็จะสุ่มไปเรื่อยเนี่ยเห็นปะเหลือหนึ่ง spin ละ
One can dream of having the coldest drip.
คือมันสุ่มสุ่มพอหมดปุ๊บ มันก็จะ hop เซิร์ฟ แล้วกลับมาสุ่มอีกทีหนึ่งนะครับ สังเกตได้ที่ไอตัวอ่าตัว client ยู ไอ hack ได้เลยนะครับ แนะนำให้มี แปดสิบ spin นะครับผม ประมาณนี้ <laughs> สำหรับตัวใหม่นะครับ ซึ่งตัวสคริปต์เนี่ย เดี๋ยวจะทิ้งเอาไว้ใต้คลิปนะครับ ไม่ขอแจก Discord นะ นะฮะ โอเค แจกแค่สคริปต์พอนะครับ แต่ถ้าหากว่าสคริปต์เสียยังไงก็เดี๋ยวจะมาอัปเดต อีกทีหนึ่งครับ อ่าเนี่ยเห็นไหม current spin ก็คือตอนนี้ spin เราเหลือเท่าไหร่แล้วก็คือแบบกำลังหมุนไปเรื่อยๆนะครับ มันจะสตาร์ทที่ห้า spin เพราะว่าเราตอนแรกเรา มีห้า spin นะครับผม
Welcome back to Shindo.
เห็นป่ะ ก็หมุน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 กันไปเรื่อยๆอ่า
It's time to grind. Customize your avatar. Check out the new features.
โอเค จนกว่าจะได้นะครับ นี่คือ อ่า Infinity Spin ล่าสุด ของสายฟรี นะครับ แค่มีโปรแกรมรันก็ใช้ได้ ไม่ว่าจะเป็น SnapX หรือว่า เค ไอ เอ็น แอล ก็ใช้ได้หมดเลยครับ ใช้ได้ทั้งคู่นะฮะ เค ไอ เอ็น แอล แนะนำอ่ามันน่าจะมี Auto Skip เหมือนกันนะ Auto Execute ไม่ใช่ Auto Skip น่าจะมี Auto Execute เหมือนกันนะครับ ลองไปทำกันดูนะครับสำหรับตัว ตัวเอ่อตัว เค ไอ เอ็น แอล นะครับผม ซึ่งตัวผมเนี่ยใช้ SnapX มันมี Auto Execute แบบง่ายๆอยู่นะครับ แค่นั้นเองไปหาใส่ได้ เอาล่ะ ไปลองดูกันนะครับ ก็อย่าถ้าหากว่าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ติดตามเอาไว้ด้วยนะ
Welcome back to Shindo.
ครับผม
It's time to grind.
ไว้อัปเดตตัวรันเรื่อยๆ เอ้ยไม่ตัวสคริปต์เรื่อยๆนะครับ ก็จะแจกอย่างเงี้ยแหละนะฮะสำหรับสายฟรีนะครับ อย่าไปกิน <laughs> อย่าทำนาบนหลังคนนะครับ ไปซื้อสคริปต์ มันเป็นการตลาดนะ ไปซื้อสคริปต์มาร้อยหนึ่ง มานั่งรับฟาร์มกันสี่สิบห้าสิบ โอ้โห รวย <laughs> ทั้งๆบางอย่างมันก็เป็นของฟรีนะ เราก็มาแจกกันดีกว่านะครับ เผยแพร่ไปให้คนเขารู้ นะ โอเค วันนี้ก็มีแค่นี้นะครับ ไม่มีอะไรเยอะ ไปละ bye bye